ครับคุณครับบักหอยมีตัวใหญ่ครับบักหอย
พูน
ครับคุณ
อันอันหอย
ครับ
หน่วยละสองโลครับ
บอกสวัสดี เอฟ ซี ลุง นี่ครับงมบักหอยเอาไปเฮ็ดอะไรกินนี่
เอาไปออม
อ้อมอ้อมใส่ยัง
เอาไปใส่หม้อ
ครับงมปลาครับงมปลากันมาเบิ่งงมปลาครับปลาคืองมปลาอยู่นี่ หากินในปลามุ่นหลายครับนี่ เบิ่งปลาน้องครับ
อืม
สีหวานบ่คือเบิ่งคือบ่ไผ่บ่เผยเหรอ
โอ้ยคุณครับ
อ้าวมีหอดเต่ากันเบิ่งเต่าลูก
เด็กผมเตาครับ
คุณโอ้ยจังไหนเต่าแล้วจังไหนนี่
เออ
เบิ่งที่ล่ะคุณ
บอยเอาเลขครับเบิ่งเบิ่งเอาเลขเด้อ
มาเบิ่งเลขมาเบิ่งเลขมาเบิ่งเลข
เออเออเออ
โอ้ย โทรศัพท์จุ่มน้ำรอบเสีย
มาพี่มาพี่คุณพี่ ใช่ดีนี่ใช่ดีนี่เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่
อยาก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 โทรศัพท์อันอันอันนี่น้ำนี่
เต่าครับเด็กเต่าเบิ่งเด็กเบิ่งลูก นี่ครับหมานเต่าครับเบิ่งที่ล่ะ
เห็นเต่า
มีเต่ามีเต่ามีกบครับ
เพิ่งเพิ่งเคยเห็นเต่าครั้งแรก
กัดนะบ่
แมน
โอ้ยเบิ่งที่ล่ะครับผม นี่นะมีเหล็กบ่ล่ะนี่ คันมีเต่าหาเหล็กโลดเด้ อืม
มันสิกัดได้บ่นี่
ไหน
เราขอลองจับหน่อย
นะ
จับบ่ไป
ครับ
มันบ่กัดบ่
มึงจะเอาไปใส่ปลามันที่เดี๋ยวมึง
มีบ่ครับมีเหล็กบ่เบิ่งครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ เตาประมาณใส่ฝ่ามือมันกัดต่อฝ่ามือนี่แหละครับไม่ใหญ่ดอกครับฝ่ามือ ครับมีเหล็กบ่ลูก
มันเถอะเบิ่งคือโทรศัพท์นี่
แปด
ครับผม เอาใส่ลูกมึงล่ะมึงล่ะลูกมึงล่ะ เอาครับเตาครับเตาเตาเบาเรื่องเตาครับก็ได้เตาเบาเรื่องปลาก็ได้ปลาเบาเรื่องกบก็ได้กบเบาเรื่องเอียนได้บัดตานี่ อ้าวคือเลือดออกนอกบัดตานี่
เว้ย
เอาครับ
ฉี่มัน
มากินต้มกบแล้วกันนะครับเตานี่ก็สิปล่อยแล้วครับ
สงสารมัน
เฮ็ดกินบ่เป็นหรอกครับบ่เคยกินนักเทื่อถ้าเด็กกินสิกินอยู่เด้อุ้ยเตาเป็นสัตว์สงวนในลุงเนาะ
เออแม่น
เป็นสัตว์สงวนครับครับปล่อยมันเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิไปปล่อยสาใหญ่ครับ ครับผม
สายใหญ่มันกินยัง
ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามมาอยู่ด้วยครับมือลงน้องครับได้กบไปบังหันตัวหนึ่ง ครับ ปลาตัวนี้คือบ่ไผ่วะลุง ผมวานแหลงหันคือบ่ไผ่วะครับสาน้ำบกแห้งครับน้ำคอนแห้งคู่ปีผมสี คู่ปีผมเสียนี่ครับผมสีสูบน้ำใส่ปีนี้บ่ได้สูบครับตั้งใจว่าสิอยากเอาปลากินแหละครับสงกรานต์นี่แหละครับเบิ่งบักหอยที่ละครับคุณ บักหอยก็ได้เปิดเบิ่งเบิ่งในลุง ครับ บักหอยนี่ก็เสียไปขายครับบ่ได้ไปกินดอกนี่เบิ่งหน่วยลุงเอาหน่วยไปเบิ่งหน่วยใหญ่มันนั่น พุ่น นู่นบักใหญ่นั่นลุงพุ่นพุ่นทั้งพุ่นลุงใหญ่แห้งอุ้ยพุ่นครับ บักหอยขมหอยจูบเฮาครับ พุ่น เทียบกับ กับปั่นสูสีกันนะครับพุ่น กินหน่วยเดียวนี่ก็สิอิ่มเบิดบ้านแล้วผมว่า โอ้ยพุ่นลุงผมว่าสิเอาไปออมหน่วยเดียวว่าซั่นใส่อันอันเกลือหลายๆปลาแดกหลายๆเข้มๆแล้ววะ <laughs> ครับผมสวัสดีครับ